ลุงรับจ๊อบ เหงาเมื่อไหร่ให้บอกลุง เพราะลุงรับจ๊อบ
ส่องเรื่องอาหารไหมคนกิน3 มื้อกับคนกินมื้อเดียวเนี่ยยังไงดีกว่า
มันไม่มีคำว่าดีกว่า
อืม
หรือไม่ดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ที่บุคคล
อืม อืม
บางคนมันต้องกิน3 มื้ออะ
อ่า
บางคนมันมื้อเดียวมันได้ไง
อ่า
มันถูกจริตกับเขา แต่ถ้าพูดในเชิงที่แฟนเราบอก
อืม
เขาเป็นคนที่กินข้าวมื้อเดียว
เออ
แล้วก็รวมไปถึงที่เขาส่งลิงก์พวกชุดความรู้เกี่ยวกับการอะไรนะดูแลสุขภาพอะ
เออ
เลยทำให้รู้ว่า อ๋อ กินมื้อเดียวก็ได้นี่หว่า
เออ
สมัยเราเด็กๆอ่ะ
เออ
เราถูกสอนว่าต้องกินตื่นเช้ามาต้องกินข้าวหนึ่งมื้อข้าวเช้า
เออ เออ
ข้าวเที่ยง
เออ
ข้าวเย็น
เออ
ต้องกินให้ครบ3 มื้อนะจ๊ะลูกๆ นี่คือสมัยก่อนเรานะ
เออเออฮะ
ตอนเช้าต้องกินให้เยอะ <laughs> นึกออกว่าเติมพลังงาน
อ่าฮะ เออ เออ
เที่ยงกินในระดับปานหนึ่งตอนเย็นกินน้อยหน่อย
อืม อืม
มันจะเป็นอย่างนั้น
อืม
จนตอนหลังเนี่ยมันเหตุการณ์มันผ่านไปเนี่ยในเรื่องของวิทยาศาสตร์และความรู้มันพัฒนา
อืม
คนมันเข้าไปถึงในเรื่องของร่างกายที่มากขึ้น
อืมฮึ
จริงๆอะตื่นมาน่ะ ตอนเช้ายังไม่ต้องกินก็ได้นะ
อืมฮึ
จริง ร่างกายเรามันมีไขมันสะสมมันมีอะไรส่วนต่างๆที่มันเกินอยู่
อืม อืม
ก็ให้ร่างกายมันดูดซึมตรงนั้นนะแทนไป
อืมอืม
ตอนเที่ยงค่อยกินก็ยังทัน
อืม
ส่วนตอนเย็น กินก็ได้ไม่กินก็ได้
อืมฮึ
แค่นั้นเองนะ
อืม
แต่ที่ห้ามขาดคือน้ำ
อืม
น้ำเนี่ยต้องทานให้ดี แต่ไอ้คำว่ากินน้ำ8 แก้วต่อวัน ต่อไปนี้ไม่จำเป็นแล้ว
อืมฮึ
คือกินเพื่อดับกระหาย
อืม
2ก็คือกินเพื่อย่อยอ่ะ แค่นั้นเองนะไม่จำเป็นต้องแบบไอ้เหี้ยตอนเช้าได้3ละตอนเที่ยงกูต้องได้อีก2 ตอนเย็นต้องให้ได้อีก3เพื่อให้ครบ 8มันไม่จำเป็น
อืม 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 อืมอืมอืม
กินในภาวะนั้นความเหนียวเสมหะ
อ่า
แล้วค่อยกินน้ำตามตอนหลังเพื่อให้ร่างกายมันได้สดชื่น
อืม
กินน้ำเพื่อความสดชื่นนะ
อืม
แล้วก็เพื่อการขับถ่ายรถยนต์ต้องมีน้ำมันเครื่องเพื่อการหล่อลื่น
อืม อืม
เหมือนกันมนุษย์ก็ต้องการน้ำแต่มากเกินไปก็ไม่ดี
อืม เราก็ต้องมี KY ในการหล่อลื่น
ครับ ไอ้เหี้ยไปทางนั้น
เอาบอกว่ามื้อเดียวแบบพระดีนะอายุยืน
จริงๆก็ถูกต้องครับคือร่างกายอ่ะมันต้องการแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าเกิดไปศึกษากันดีๆอ่ะพวกสายอาชีพจ๋าๆเลยอ่ะเขาจะแบบว่าแคลอรี่อ่ะ
อืม อืม
บางคนกินตามแคลอรี่ที่ต้องการ
อืม
ก็อยู่ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ตามใจปาก
อืม
ตามใจที่แบบว่าร่างกายมันต้องการแค่นี้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่ามื้อเดียวหรือ2มื้อมันแทบจะมาเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้แล้วในยุคนี้
อืม อืม
กินกันแค่นี้พอจะพระหรือไม่พระอันนั้นไม่เกี่ยวเพราะว่า ในพระเนี่ยเขาเป็นเรื่องของธรรมวินัยเป็นเรื่องของจริตของพระที่จะต้องดูงาม
อืมอืม
การที่ให้พระฉันมื้อเดียวเพื่อลดกิเลส
อืม
เป้ามีแค่นี้แต่เอฟเฟกต์ที่ตามมาก็คือร่างกายก็แข็งแรงก็แค่นั้นแหละคือฝึกวินัยว่าไม่ให้หลงไปกับรสชาติของอาหาร
อืม
เขาถึงให้กินมื้อเดียว
ลุงรับจ๊อบ